ครับ สวัสดีครับ ผมมานพินกับ feelthai ดอทบล็อกสปอต ดอทคอม นะครับ ตอนนี้อยู่กลางสนามบอลครับ สนามฟุตบอลเก่า ก็ที่นี่มีพันธุ์หญ้าหลากหลายมากนะครับ มีผมเท่าที่ดูผมมีหญ้าประมาณ สามสี่ ชนิดขึ้น ด้านนู้นเป็นสนามเทนนิสครับ ก็มีคอร์ตอยู่ สี่ห้า คอร์ตนะฮะ แล้วก็ตรงเห็นเป็นดงๆนี่ก็เป็นสนามบาสนะครับ เห็นเป็นตึกสูงๆด้านหลังนี่เป็นอาคารสร้างใหม่ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นหอพักนักศึกษาใหม่หรือว่าเป็นหอพักอาจารย์นะครับ อันนี้เป็นลู่วิ่งนะครับ นี้สภาพจะไม่ค่อยเป็นลู่วิ่งแล้ว ตรงนี้ก็จะมีประตูกั้นนะครับ ประตูกั้นเข้าไปในบริเวณสนามเทนนิสนะครับ ครับเดี๋ยวผมเดินออกมาอีกฝั่ง ก็จะเข้าไปในโซนของสนามบาสนะฮะ เนี่ยครับ ก็เป็นสนามบาสนะฮะ ครับตอนสมัยผมเรียนนะครับ เคยโดนจัดตารางให้มาเรียนเทนนิสคาบสุดท้ายก่อนเที่ยงนะครับ พอเรียนเสร็จแล้วเนี่ยก็ต้องรีบกินข้าว กินข้าวแล้วเปลี่ยนจากเครื่อง เครื่องแบบเครื่องเล่นกีฬานะครับ ไปเป็นตอนบ่ายไปเรียนรอดอครับ เปลี่ยนเป็นเครื่องแบบรอดอนะฮะ ซึ่งผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าจัดตารางยังไงนะฮะ ก็เล่าเล่าเล่าให้ฟังไว้นะครับ ไม่เป็นไรไม่ต้องคิดมาก อันนี้เป็นสระว่ายน้ำครับ ยี่สิบห้า เมตร มีเกร็ดมาเล่าให้ฟังว่าจริงๆอ่ะปัตตานีได้งบมาสระว่ายน้ำมา ห้าสิบ เมตรมาตรฐาน แต่ว่าโดนมอหาดใหญ่เนี่ยเขาแบ่งไป ยี่สิบห้า เมตร ครึ่งหนึ่งครับ เราก็เลยเหลือแค่นี้ครับ ยี่สิบห้า เมตร อันนี้คือตึกพละศึกษาครับของคณะศึกษาศาสตร์